หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊เบียร์คนระยำนะ อยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะนี่หายกันไปนาน
ฉันไม่รู้ว่าเครื่องร้อนมันคืออะไรกูก็ไม่รู้จัก แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ฉันเป็นกังวลมากเพราะว่าฉันไม่ได้อยู่
ใครได้แย่งไปไม่ต้องกลัวว่าไม่ใช่เจ๊เบียร์ยำนะคะนี่ค่ะเขายำใส่ขวดเขายำเขาอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้
นี่
ยำอยู่คนเดียวค่ะทีละขวดทีละขวด
เพราะว่าเวลาที่เขาคุยไลฟ์อะค่ะเขาจะคุยประมาณ30
<laughs>
นาทีเขาจะหยุดก่อน
เขาจะหยุดทำเลยใช่ไหม ตอนนี้เขาปั่นอย่างเดียว
อย่ามาใส่ร้าย
ตอนนี้ปั่นอย่างเดียว
อย่ามาใส่ร้าย
ไม่แต่ตอนนี้นะทำไปพูดไปทำไปพูดไปทำไปแบบ
เขาสไตล์เขาแบบนี้
ไม่ลูกค้ารอไม่นานนะคะใช่ไหมพี่เบียร์3
อย่ามาใส่ร้าย
นาที
นาน
จ้าใช้ว่านานมากเนาะ
นานไหม
ต้องจี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะอยู่กี่วันที่เซ็นบินพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ
เพราะเขาเป็นดาราต้องพูดซ้ำๆดาราเขาชอบพูดซ้ำ
ดาราสาวท่านหนึ่ง
ดาราสาวท่านหนึ่ง
ใช่ต้องพูดสัก10 รอบถึงจะทำให้
ไหน
<laughs>
จำศัพท์เก่งมาก
ไม่ว่าน้ำยำจะเหลือเยอะแค่ไหนพี่ตองจะบอกว่าน้ำยำจะหมดแล้วน้ำยำจะหมดแล้ว
เนี่ยน้ำยำจะหมดแล้วดูสิดอกยังให้กูทำอยู่นั่นประมาณ 80,000 กว่าขวดแล้วเนี่ย
วันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์จะมา จ้า
ทำไปก่อนแม่ แม่จะไปใจ
นี่
วันนี้เลิกบ่าย 3ใช่ไหมทำน้ำยำมาเลยหมดแล้วก็คือหมดสัก 10,000ขวดใช่ไหม
รีบขายให้หมดเร็ว 10,000 ขวดเอง
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวปล่อยคลิปไปบ่าย 2:30เดี๋ยวดูพี่โจเห็นพี่โจอยากมาเดี๋ยวดูนะ
พูดไปเรื่อยไม่เขาไม่มาหรอก
ไม่มาหรอกพรุ่งนี้เรามาไม่ทันแล้วพี่โจอะ
ใช่ไหม
เจเบียใส่จีสติงขายปังเวอร์
<laughs> พอก่อน น้ำดากไม่ได้โสภา สวัสดีค่ะนี่นะคะ นี่นะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
นี่นะถ้าไปขาย
เจ๊เบียร์คนยำเจ๊เบียร์คนยำเสียงดังเกินไปเอาไปขายที่อื่น
ใครบอก
<laughs> ที่ห้าง
คุณมิ้นพาน้องเบียร์ออกบูธอีกสนุกดีว้าวมันเหนื่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ให้ได้รู้ไงให้ได้รู้ไว้เลย แล้วเตรียมของในกรุงเทพมันไม่ได้เตรียมเหมือนบ้านเรา
ใช่
มันไม่ได้เตรียมเหมือนห้องเช่าที่แบบว่ามีท่อระบายน้ำแบบดีนะ
พี่เบียร์เขายืนตั้งแต่10
ลำบาก
โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มทุกวันเขาไม่นั่งไม่กินข้าวเลยนะ
โอ้ยนางเอกท่านนี้แม่งตัว
เบียร์เป็นคนที่ยืนแล้วไม่ชอบนั่งขาย
ใช
พี่ตองก็เหมือน่กันค่ะแบบอดทนมากอะไรเงี้ยไม่
ของ ไม่ชอบต่อให้ไม่มีลูกค้าเบียร์ก็จะไม่นั่ง
ใช่ไหม
นั่งไม่
เพราะถ้านั่งแล้วเราพอถ้าเรานั่งเหมือนเราขี้เกียจขายของน่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่เบียร์ด้วยนะคะพี่เบียร์จะกลับไปเปิดร้านที่ประจวบ
จวบ
ตอนนี้ให้ยายเหลาเก็บเงินอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้ประมาณ4.5 ล้านแล้ว
เขาก็ใช้ประมาณ100 กว่าล้านค่ะ
ยังไม่พอเปิดอีกเหรอ
ใช่ป่ะแม่ในเงินจะให้ใช่ไหม100 กว่าล้านเปิดได้ใช่ไหม
เปิดอะไรโรงงานอุตสาหกรรมเลย
เดี๋ยวจะไปเปิดจริงป่ะที่ประจวบนี่ ฮะน้องเบียร์
ฮะ
จะไปเปิดจริงไหมที่ประจวบ
จริง
จริงเหรอ
คุณมิ้นไม่รำคาญหูบ้างเหรอคะหรือว่าชิน
สนุกเบียร์อยู่กับพี่เบียร์สนุกมาก
ทุกคนขาสิ่งที่ทุกคนเห็นน่ะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิดนะคะ อะไรนะคะ มารับของเนาะ
น่ากลัวบ้างกินเรา
พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย พี่ชื่ออะไร พี่ตุ้ยเหรอหรือชื่อติ่งนะ
เออ
พี่ชื่อตุ้ย
อุ้ย
แซ่บ ลำไพแซ่บ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวบิน เอาดีๆเบียร์ เธอเป็นคนที่สวยน่ารักมากเลยแต่มันมีหลุดอ่ะ
แนท
ดูสิแตก
ลูกค้าออนไลน์
นิ่งแตก
มันไม่มีคิวลูกค้าไม่ได้บอกชื่อโทรมาดูก่อน
กูเกลียด เรียกว่าอุ้ย
กูเกลียดเจ๊เบียร์มากเลยตอนนี้
นี่เบอร์ลูกค้าอีนี่
เดี๋ยวใครมาปุ๊บเนี่ยกูแกล้งพูดนี้เลยเขาไปตัดออกสิเขามาแตก
เอวยา
สวัสดีค่ะลูกค้า
นี่
อย่าพูดครับพี่ชิ
นะทางนู้นก็จะเป็นคนจัดของเลี้ยงของไป
แตก
ให้เยอะมากนะ เพราะว่ารีบกลับบ้าน
ไหน ใช่ไหม กลัว คนนี้รีบกลับบ้าน
อืม
แต่คนนี้ยังรู้สึกสนุกอยู่เลยเนี่ย
ขายดีตลอดเวลานี่กินM150ไป2 ขวดแล้วนะ
นี่ถามจริง
2 ขวดแล้วนะ
แม่ยำเลยจ้ะ
จี
นี่เดี๋ยวมาดูแบบยำเลย นี่
เจ๊เบียร์คึกมากเลย ใช่ค่ะคึกมากคึกคัก มอม้าคึกคัก
สวัสดีค่ะ
นี่
เจ็บหน้าอกอ่ะมันเจ็บหน้าอก
สั่งใช่ไหมคะหรือว่ารอคะ
อุ้ยกล้องชัดชิบเป่งเลยว่ะ โทรศัพท์อะไรวะเนี่ย
เออไป
ทำไมพี่ใช้โทรศัพท์ไม่แพงเหมือนของพี่โจเลยอ่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ใช้โทรศัพท์ไม่แพงเหมือนของพี่โจเลย
รุ่นเดียวกันเลย
เจ๊เบียร์เปิด
ไม่พี่โจใช้หลายหมื่นนะ
แก๊ป
20,000 กว่า
จริงเหรอ
เจ๊เบียร์เปิดซ่องวันไหน
ถ้าเรา
สวัสดีครับเรียกลูกค้าหน่อยเจ๊เบียร์
สวัสดีจ้าลูกค้าจ๋าได้จ้า สวัสดีจ้าสั่งยังคะ
สั่งแล้วรอของค่ะ
โอเคค่ะสั่งแล้วกลับบ้านได้เลยนะ
<laughs> จ่ายเงินแล้วกลับไปเลยของไม่ต้องเอา
ไม่ไหวแล้วกู
ลูกค้ารอยำอยู่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนกันแป๊บหนึ่งดี
ดี
เอ๊
ทุกอย่างคือโอเคเวอร์
ตองนะตอนนี้อย่ามั่นนะลูกดี
ช็อตคิวเก่งเวอร์
จะดิ้นทำไมอยู่ นี่มันต้องอย่างนี้เจ๊เบียร์คนละยำ
เหนื่อยไหมเวลาอยู่กับพี่เบียร์เหนื่อยนะเหนื่อยกินยำไหมลูกกินยำไหมลูกกินยำไหมอ่ะไม่เบียร์พี่เบียร์
นี่ <laughs>
เหนื่อยพี่เบียร์ดีดมากเลยM150 2 ขวดแล้วเนี่ย
ขอบคุณน้องเจนค่ะ
ขอบคุณอ้าวเนาะตอนแรกพี่เบียร์นึกว่าตัวเองเป็นทอม กล้าพูด
นี่ ผู้ชายนะคะดี
กูชอบจริตแล้วอ๋อเป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายครับ
เกลียด สวัสดีค่ะ
น้องแยกน้ำจ้า
น่ารักมากไหนเปิดแมสหน่อยได้ไหมพี่อยากเห็นภายใต้แมสอ่ะ
นี่
ตา
น่ากลัวนะบอกให้นะกินโก
ยดู
เขาจะสั่งยำน่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปสั่งชื่ออะไรนะชื่ออะไรบอกพี่เบียร์ก่อน ชื่อสิงโตค่ะ
จ้า
สิงโตดูไหมสิงโตดูไหมถามไหมเจ๊เบียร์
น้ำครับ
ดุไหมอ่ะ
ยำเลยหรือแยกน้ำ
สิงโตแล้วเลย
พี่เบียร์ถามอะพี่เบียร์ถามสิงโตดูไหม
สิงโตดุไหม
ไม่ดู
เป็นคนใต้ไหมน่ะจังหวัดอะไร กระบี่
คนกระบี่หน้าตาดี
ใกล้กันเลย
เนาะแล้วหน้าตาแบบคือตารู้เลยว่าเป็นคนใต้แน่นอนอันนี้คนใต้นี่คนตาย
จ้า
อยู่ใกล้ๆเจ๊เบียร์เลย
อันนี้คนใต้นี่คนตาย โอ้โหหน้าตาดีเวอร์
คมมาก
เนาะ คนใต้นี่หน้าตาไม่ได้เปรียบ นะ หล่อเข้มหน้าตาดีกว่าโทนี่ต้นอีกอะ
ปล่อยน้องเข้าไป
ไม่โทนี่ต้นหน้าเหมือนกระเทยจับกังอะ อย่าให้มันมาด่า
พ่อ ลูกค้าออนไลน์2เคสเนี่ยสรุปว่าปลาร้าหรือไม่ปลาร้าไม่เขียนเราบอก
นี่
สุ่ม
แม่สวัสดีค่ะแม่ทานข้าวหรือ
ถามคุณแม่กินอะไร
รอบคอบนิดนึงค่ะนี่นะคะ
ยังสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
วีนแล้วค่ะ
ด่ามันเลยค่ะพี่ตองดีค่ะด่าอีกค่ะ
นี่
ไม่ค่ะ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 
ชอบค่ะ
นี่
เดี๋ยวเขาจะเกลียดค่ะ
เดี๋ยวก็จะเกลียดค่ะ
ล้าแม่ล้า เอาไกลแทงเลยค่ะพี่ตอง
ว้า อย่าเดี๋ยวชอบกูคิด
ทำไมแบบทำไมน่ากลัว จังเลยคะ
I love TikTok I love TikTok I love China I love China
ด่าไอ้ไข่ครับไข่ไข่กันไกล2 บาท
เหตุผลที่พี่เบียร์ไม่เดินผิดเพราะอย่างนี้แหละ
เออ
ทุกคนค่ะ
หน้าตอม
I love TikTok I love TikTok I love China จับกันไกลมาแทงกันแล้ว I love TikTok
ต่อไปพร้อมใช้บริการในช่องเจเบียร์คนแรกเลยค่ะเยี่ยม ช่องเจเบียร์ชื่อว่าช่องเจเบียร์หวานเจี๊ยบค่ะติดตามเจเบียร์ด้วยนะคะชื่อช่อง
กดติดตามด้วยกดติดตามด้วย
ใช่ไหม
อุ้ยกะหรี่
ช่องเจเบียร์
ยังไงลูก
ชื่อช่องเจเบียร์
ว้า
กะหรี่เองกลัวมาก
ออกไปทุกคนเบียร์บอกให้ติดยำกันกะหรี่ใช่ไหม ที่หนึ่งเป็นวิกตอรี่มาก อันนี้กะหรี่มาจากเมืองประจวบนะคะทุกคนค่ะ กะหรี่ค่ะ ดูการแต่งตัวดูสีปากด้วยกะหรี่ยุค90มาก
ยุค90เหรอ
สวัสดีค่ะ เกลียด
นะคะ
แม่มาเที่ยวนะ
รอ สบายดีทุกคน
เขารู้เจ๊เบียร์มาก็มาเยี่ยมเยียนทักทายกันนะครับ
อยู่จากไหนอยู่ไหนแล้วลาดพร้าว อยู่เลิกตอแหลก่อน
ดี
กูชอบความดัดจริต ความตอแหลอ่ะ กูชอบอ่ะดี
นะสไตล์เจ๊เบียร์คนระยำก็จะแบบนี้นะตัวจริงเสียงจริง ตัวปลอมทำไม่ได้นะแบบนี้
ใช่
แช่น้ำแข็งไว้ก่อน
คุณพี่หนึ่งน่ารักอันนี้ก็เธอประจวบนะอยู่สมัยไปทำงานอยู่เกาะหลีเป๊ะด้วยกัน
แต่ไข่แดงเค็มห้ามเลย
สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋า
สวัสดีค่ะทุกคนออนไลน์ยังสั่งได้เหมือนเดิมนะคะ ไหนวะลิงก์ออนไลน์
ไลฟ์สดนี่กินทั้งคืนนะเจ๊เบียร์นะ
ใช่ค่ะกินทั้งวันเลยลูกค้าสั่งยังครับสั่งได้เลยน้องวิดูแลลูกค้าน้องแนทดูแลลูกค้าได้ลูกยืนหลับในอยู่ไม่ได้นะ ไม่พี่ทำงานหนักก็อยู่โรงงานตุ๊กตา มองมันผ่านเหมือนร้านยำแต่เปล่าค่ะเขาใช้งานหนักมาก ทำงานวันละ14-15 ชั่วโมงพี่ค่าแรงวันละ250จังเลย
50เองนะ
สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับยังลูก
เออ
นี่นะคะ
หล่อ หล่อแต่เด็กเลยเด็กคนนี้นี่
นะคะ
นี่ทำไม่หยุดจริงๆนะน้ำยำ
ไม่หยุดจริงๆลูกค้าก็ไม่หยุดจริงๆ
นี่
สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ อุ้ยมันไม่ชอบไอ้ที่มันเหนียวเหนียว นี่ดูลื่นๆหน่อย ถ่ายอย่างเดียวไม่พูดอะไรเพราะพี่เพกบอกว่าน้องเจ๊เบียร์พูดไปแล้ว
เจ๊เบียร์พูดหมด
เจ๊เบียร์พูดหมด
ไม่ต้องพูดเยอะนะถ่ายร้านนี้
ใช่ใจร้านเจ๊เบียร์คนละยำไม่ต้องพูดอะไรเลยมีหน้าที่มาจออย่างเดียวแล้วก็ถามนิดๆหน่อยๆ
แค่นั้นพอ
วันนี้วันหยุดหนูก็หยุด ค่ะวันนี้วันหยุดหนูก็หยุดแล้วหนูก็มาสิลูกมาหาพี่เบียร์สิลูก
อืม
หนูจะนอนเป็นอัมพฤกษ์อยู่ห้องทำไมล่ะ ออกมาหาพี่เบียร์ก่อนออกมาหาความสุขก่อนลูกเพราะพี่เบียร์อยู่วันเดียวพี่เบียร์ก็กลับไปไอ้บุรีรัมย์แล้วนะ
ตามไปเที่ยว
เมื่อคืนพี่ขับไปน้องคนนั้นอ่ะ
นะ
มันคืออะไรจ๊อกจ๊อกที่เบียร์มันถาม
จอกจอกมันยังไม่รู้จักรู้จักจอกจอกไหม ขนาดพี่เอกยังรู้จักอีกเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
ดีเป็นแอดมินอยู่
<laughs> อย่าหาเรื่อง หาเรื่อง
หาเรื่องโดนแขวน I love จอกจอก
จริงอ่ะคนในจอกจอกเขาก็น่ารัก
มันไม่มีอะไรหรอกจอกจอกสมัยนี้นะ มันเป็นแบบเหมือนพวกหัวโปกเด็กน้อยอะไรเงี้ยมันน่ารักอะ สมัยก่อนมันบ้าบอแต่เดี๋ยวนี้ฉันว่าโอเคนะ สมัยนี้น่ารักใช่จอกจอกสมัยนี้น่ารักฉันดูแล้วฉันตลก มันเป็นอะไรที่บันเทิงอะ
พี่ปอง
มาเลย
ดูไม่เครียด
ไม่เครียดจอกจอกสมัยนี้ดูแล้วไม่เครียดอะไรก็ไม่รู้มันมีอะไรสรรหาอะไรไม่ให้ขำ
อืมไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน
ไป โอเคมา
งานเข้าแล้วเจ๊เปิ้ลหาย
ใส่ไปเลย 500
ปัญหาย ยำฟันเจ๊ตองหนึ่ง อุ้ยเต็มวันนี้เตรียมน้ำยำแบบเลิศ ลูกค้าเข้ามาได้เลยไม่เคยกลัวเลย
คุณติ๊กค่ะ
เห็นไหมแบบเลิศมาก
อืม
คุณติ๊กค่ะ
อันนี้เตรียมแบบไม่ปลาร้าบ้างดีกว่า
ได้แล้วค่ะ
ไม่ปลาร้าก็จะมีแค่นี้ นี่ถ้าเบียร์ขายยำแบบพี่เปิ้ลนี่หลายอย่างเบียร์ว่าเบียร์ต้องตายนะพี่
ตาย
ถามว่าขายได้แต่ไม่ต้องขายเยอะไอ้นั่นหมดไอ้นี่หมดเอาแบบ
เบียร์
หลากหลายอย่างได้แต่ว่าไม่ต้อง
ของพี่เปิ้ลทั้งหมดวิ่งเอาตลาดใหม่ใกล้ๆอีก
คือเขาชินแล้วไงเขารู้เส้นรู้ทางโทรปุ้งอันนี้มาได้เลยไง
อืม ใช่ใช่
เยอะไหมคะคนไม่เยอะค่ะมาได้เรื่อยๆยำจานหนึ่งรอไม่เกิน3 นาทีเสร็จค่ะ
แล้วท่านที่นานแบบนี้เพราะอะไรเพราะอะไรครับถ้านานกว่านี้เพราะอะไรครับ
ที่ตองช้าค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเจ๊เบียร์ทำไวเวอร์
ใช่
เจ๊เบียร์ไม่เคยผิดค่ะ
ก่อนจะโทษอะไรโทษคนอื่นก่อนนะคะอย่าเพิ่งรอโทษคนอื่นก่อน
กูเกลียด
เพราะหนูก็ไม่เคยโทษตัวเองเหมือนกันโทษลูกน้อง
นี่
ทีมงานจอมจองกำลังไปค่ะ
ดีมาเลย
ยุมหัวเจ๊เบียร์เลยหนึ่ง
เด็กที่หนึ่งเลิกเถอะ ไม่สีปากก็ไม่ใช่แล้ว ดอกกินไอเนอร์ล่างบนไปไหนเนาะแต่กลางวันเลยเนาะ
คุณเมย์ค่ะ
เสื้อเขียวตังหูเขียวหน้าเขียวเลิศนี่
เบนเบนเบน
แต่งหน้ายังไงว่าเลิศ เลิศคนเราแต่งหน้าเหมือนใบน้อยหน้าอีดอกเขียวไปหมด ชอบตรงนี้แหละ เลิศ แฟชั่นใหม่ ไปไหนแล้ววะอ้าว เลยมีความเลือกเสื้อนี่
ชุดเขียวสวยชุดเขียวคือใครนะแม่
กูชอบ
ใครนะ
ชุดเขียวไปแล้วไงนู่นนะนู่นนะ
กูชอบความเลือกเสื้อนะ
เจ๊อะไรนะ
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งประจวบ
ประจวบค่ะนางเป็นคนที่เลิศนะ
ป้าสอบถามราคาตรงนู้นด้วยค่ะ มีหลายราคาค่ะเริ่มต้นที่ 150
นี่เมนูให้ดูเมนูก่อนนะ โคตรระยำ1,000รวมไข่500นี่สตาร์ทที่150 บาทนะ
แต่งหน้า ชุดเขียวแฟชั่นมากเสื้อเขียวกระเป๋าเขียวหน้าเขียวเลิศ
นี่เมนูนี่ครับแม่
อันนี้ยำเลยค่ะปลาร้าดา
อ๋อยำปลาหมึกไข่
ยำเลยนะคะ
นี่ยำเลยยำเลย มีแต่คนมาแอบถ่ายรูปเจ๊เบียร์
ดีครับถ่ายแล้วซื้อไหมดี
เลยผ่าน
แม่สวัสดีค่ะ
อันนี้ยำเลยนะน้องเบียร์
อันนี้ไอ้ ปลาร้าไหม
ยำเลยยำเลยปลาร้า
อ่ะ ยำเลยปลาร้านี่ไม่ปลาร้า อุ้ย
ขอปลาร้าก็แยกกะละมังเหมือนเดิม
ใช่ แต่ถ้าอยู่ที่ชลบุรีมันจะมีซิงค์ล้างอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เงี้ยมันต้องทำให้ได้ต้อง
เพราะเราไม่มีที่ล้างนะ
มันในห้างมันเหมือนตอนนะ เบียร์
ก็ใช้เปลี่ยนกะละมังเอา
ใช่เบียร์จะไม่เคยเป็นแบบนี้นะรู้ใช่ไหม
ใช่
รู้ใช่ไหมถ้าเจเบียร์ขายเองนะ
กะละมังจะสะอาดมาก
ถ้าเจเบียร์เองนะจะไม่มีเลยนะจ๊ะกูล้างแม่งอยู่นั่นแหละกะละมัง เบียร์จะไม่ชอบเลยถ้ากะละมังให้มีพริกเกาะเงี้ยมันดูไงไม่รู้ อ้าวมากูงง
หยิบอะไร
กูงงหมดแล้ว
นี่โอ้น่ากินมากทุกคน
อ๋อแหละ
จริง
ร้านยำเมียตัวเองไม่เคยรีวิวแล้วก็รีวิวแม่งมีกระร้านอื่นนี่แหละกูงงมาก
ก็กลัวขายดีกว่านี้ไงแค่นี้เอาไม่ไหว่แล้ว
นี ตอนเลยแค่นี้ก็ทำไม่ไหวนะ
อืม นี่ อ่ะโอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามอะไรเจ๊เบียร์ <laughs> ฟังพี่หนุ่มท่องเหรอ
ไม่เจอ
ใช่